ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ต่อกันใน Transformer เลยนะฮะ อันนี้เราได้มาอยู่ในแบบโหเมืองใหญ่เลยนะ แถมได้เป็น Ironhide ด้วยครับ โคตรเท่เลย เมืองก็ใหญ่ เฟี้ยวสุดๆ แหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน เอ้ย กดอะไรวะ เฮ้ย ตำรวจ อย่าชนเนี่ยครับ โอ๊ย ไม่มีแต่คนอยากชนผมไปหมดเลย โอ๊ย ชนอีกแล้ว เราเลยแหละไปชนเขา โอเค quest อยู่ข้างหน้านี่เองครับ นี่ซ้ายมือนี่เลยนะครับ โอเค จาก part ที่แล้ว Bumblebee นะครับหนีออกมาได้สำเร็จ นะฮะ แล้วก็ในฉาก trailer เมื่อกี้คืออะไรนะ The Cube อยู่ในรถ Bumblebee ใช่ไหม Ironhide ก็น่าจะวิ่งปกป้องนะครับ ไปดูกันว่าปกป้องจากอะไร นี่ไงล่ะ อ้าว ตุย โอเคฆ่าโดรนตัวเล็กเพื่อช่วย Bumblebee นะครับโอ๊ย อะไรน้อง นี่ไง เอ้า อะไรวะ เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว ทำไมเราใกล้ตายกว่า Bumblebee อีกวะ โอ้แต่เจ็บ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  เออ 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 เข้ามาเยอะๆ เข้ามาเยอะๆ มาเยอะๆ เยอะเยอะ ตายให้หมด Bumblebee มีเลือดบอกด้วยดูดิ ขวาบน อุ๊ยอุ๊ยอะไรยิงกูวะ Bumblebee ดูดิ หน้าทิ่มเลย โอ้ย โอ้โห กวาดทีเดียวหมด เตะ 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 นี่มันเขตต่อสู้ได้โปรดถอยออกไปด้วยครับ เออ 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 อ้าวยัง เออ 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 ต่อย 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 โคตรมันเลย มันตรงไหน อ๋อ ต้องฆ่าได้100 ตัวเหรอ โอเค อะไรวะ ต่อยตั้งนานเพิ่งเห็นว่าต้อง ฆ่าให้ครบ100 ตัว อีก5 ตัวครับ มา เออ เออ ตัวท้ายอยู่ไหน เฮ้ย จะบอกนะที่ quest แรกจบแล้วอะ โอเค จบไปแล้วครับ เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยมันมีเสียงตอนจบ quest จำได้ไหม คืออันนั้นอะเสียงอันนั้นผมเป็นคนใส่เองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเสียงกลับมาได้แต่อย่างใด ผมเป็นคนใส่เสียงเข้าไปเองนะฮะ โอเค เอ้ย Starscream เอา อะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะนั่นไงได้เป็นแจ๊สจริงด้วย โอ้โคตรเท่เลย หน้ามาดูแก่ๆนะแจ๊ส แถมนิ้วมันก็ดูแปลกๆด้วย ไม่เป็นไรครับ ไปโอ้ quest ต่อปลา quest ต่อปลาอยู่ข้างหน้านี่เอง quest ต่อปลา quest ต่อมาสิ อุ๊ยเอาเดี๋ยวโอ้โทษครับโทษครับ มาทำพังเฉยเลยนะฮะ โคตรเท่เดี๋ยวขอสำรวจเมืองสักครู่โอ้ยใครมันชนจังเลยวะ ปีนขึ้นมาครับโอ้โหโคตรเท่ โดดเก็บนู่นโดดเก็บนี่ได้ครับมีให้เก็บ100 กว่าอันฝันไปเถอะ เก็บไม่หมดหรอก ปีนตึกอย่างกับแบบ คิงคองอะเนาะ ตัวก็ใหญ่ โอเคถึงแล้ว นี่คือมุมที่มองจากข้างบนนะครับ เมืองมันก็ กว้างใหญ่ไพศาลดีนะ ผมว่า ทำ quest ต่อดีกว่าฮึบ มาเก็บ quest รถมันตกมาขนาดนี้มัน <laughs> ไม่ระเบิดเหรอวะอันนี้เป็นก๊อปใช่ไหมก๊อป นี่น่าจะเป็นแบบว่าตึกสำหรับการตีกอล์ฟนะครับเขาตีในร่มอย่างนี้เหรอ
This time, there's nowhere for you to run.
ไม่มีที่หนีแล้ว ไม่แกจะหนีเหรอเอ้ย
That will be
ทนไว้ให้จบล่ะ โอ้โห Starscream มันเท่มากเลยดูดิตัวร้ายมันเท่มากเลยมันแปลงร่างเป็นแบบ สวยอะ Ground Starscream โอเคดัก Starscream แล้วก็ล้มเขานะครับ Star what อ่ะ เอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงอะไรอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย มันจะโกงไปแล้วนะมันจะโกงไปแล้วนะ ตำรวจก็ตอนนี้ อ๋อ ต้องทำอะไรวะ ตำรวจถอยไปก่อน อ๋อโอเค โอ้ตัวมันใหญ่มากทุกคนเฮ้ยก็สู้นะก็สู้ตัวเล็กแค่นี้ก็สู้นะเว้ย Starscream สู้นะสู้นะเป็นไงเราจิ๋วแต่แจ๋วอะรู้จักอุ้ย สีแดงด้วยเหรอ โล่มันสีแดงครับโล่เราสีฟ้า แบ่งความเป็นธรรมะกับอธรรมได้ถูกต้อง โอ้จอกว่ะจอก หนีไปอีกแล้วเหรอ ไปไหนแล้ววะ นั่นไงนั่นไงหนีไปไหนน้อง เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยอะไรอ่ะพ่นไฟเหรอ Starscream นี่ไง มา เจ็บเจ็บอะเดตัวร้ายก็อย่างเงี้ย ทุกคนตัวมันโอ้โหตัวไอ้นี่ก็น่ารำคาญเหลือเกินวะ Starscream ตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้ เราหยิบตำรวจมาขว้างได้ไหมมันน่ารำคาญเหลือเกินครับ โอ๊ยโอ๊ยเสียงใครวะมาพอดีเลย นี่ไง เดี๋ยวมัน อันนี้คือเสียงไฟจาก Starscream ใช่ไหม นี่ไง ไม่ใช่ น่าจะเป็นเสียงของรถแท็กซี่ครับ แป๊บนึงนะ น้าถอยไปก่อน เฮ้ยโอ้โหยกได้ขนาดนี้เลยเหรอ คว้างไปเลย เดี๋ยวมันเสียงอะไรกันแน่วะเนี่ย โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวพอสก็เป็นอีกเสียงหนึ่งพอสใหม่ก่อน โอ้โหหนักกว่าเดิมไม่เป็นไร Starscream นี่ไง เฮ้ยเอาตายเลยเหรอ เค Starscream ว่ะอ้าวไหนบอกตายแล้วไง โคตรแกง อ้าวสู้ไม่ได้ เฮ้ยตัวร้ายอีกตัวครับ อ้าว อย่าบอกนะว่า เอา อะไรวะเสียงยังอยู่อีกเหรอ แป๊บแป๊บ อย่าบอกนะ โอ้โห my god ก็เข้ามาดีโยนเลยไม่โดนด้วยวะ เฮ้ยแล้วน่าจะทำเราต้องเคาน์เตอร์นายยังไงวะ โอ๊ย เจ็บ โอ้โหแดงเลยเลือดแดงเลยโอ้ยอยา เจ็บเจ็บเจ็บ ต้องทำไงวะ รอมันลงมาเหรอ ลงมาสักทีโอ้โหตัวมันก็ยังใหญ่เหมือนเดิมเลยว่ะ เฮ้ยอะไรวะโดดมาหาขอบคุณนะขอบคุณนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยอ๋อ งานเข้า อ้อ เอาใหม่มาสู้กันอีกรอบดิ อยู่ไหน นี่ไง เอาอะไรวะกดผิดกดผิดโทษโทษ ยิงยิงยิงเจ็บอะดิเจ็บอะดิน้อง เจ็บอะดิ เมื่อกี้แล้วเราโลลงมาเลย Welcome ตัวมันใหญ่มากเลยอะ เอา นี่ไง Hit and Run เขาเรียกว่าอะไรวะลืม Run and Gun เฮ้ยโอ้ ซ่าซ่าซ่า ไปไหนเอาเฮ้ย เฮ้ยงานเข้า ซ่าไง เฮ้ยรอบนี้มันจะทำอะไรวะ ทำอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมัน Starscream ไม่ใช่เหรอ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อน เอามัน tag team กันด้วย หยิบของก่อนหยิบของก่อน โอเคครับมา Starscream นี่ไงนี่ โอเค นี่ไง เฮ้ย เกือบตายโอ้รอดรอดรอดยิงไอ้พวกบ้านี่ก่อน น่ารำคาญเหลือเกินครับ ใครอะ Starscream เหรอหวัดดี นี่ไง มาต่อยกัน ไอคนตัวใหญ่ว่าไงคนตัวใหญ่อะไรวะ ไปไหนแล้ววะ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้สู้กับเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้มาสู้กับเครื่องบิน เจ็ต อะไรวะเนี่ยมาเข้ามาเข้ามา อย่ากลัวแกตัวใหญ่กว่าฉันตั้งเยอะ Starscream ครับ ลำคาเอ้าเฮ้ย ระเบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ๊ยโห ตัวอะไรครับเนี่ย ไอเนี่ยน่ารำคาญสุดแล้ว มันอ๋อนั่นไงหวัดดี มาเจอกันหน่อยโอ๊ย เฮ้ยโอ้โหใครว่ายิงแรงมากเลยอะ เฮ้ยอย่างนี้ไม่โอเคนะครับ ลุมกันอย่างนี้ผมไม่โอเคนะฮะ แต่ผมว่าผมเอาอยู่ผมว่าผมเอาอยู่ตีหนึ่งได้ถึงสองเป็นไงโอ๊ย เขาเรียกว่าตีกว่าตีแบบติด Battle Full ด้วยเอ้ย โอ้สวนมาก่อนครับเพราะเราจะไปเก็บเลือด แน่จริงก็ตามมา เฮ้ยโอ้โหมันตามมาเร็วมากเพราะมันตัวใหญ่นี่หว่าก้าวมาเลยยาว เป็นไงโอ้โหกระตุกเลย นี่ นี่นี่นี่ โอ้โหสู้นะสู้ลุมกันเนี่ยก็สู้นะ เฮ้ยมันแปลงร่างไปแล้ว เกือบ นี่ไงเฮ้ยระเบิดเครื่องบินมันจะระเบิด มันไปไหนวะนะ ซาโอใจเย็น Starscream เฮ้ยมันไปฮีลมาเหรอ อย่าพึ่ง โอ้ยอย่าพึ่ง โอเคขอบคุณมากที่ซัดมาทางนี้จะได้มาเก็บเลือดโอเค โอ้โหใครมันซัดเอ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอเนี้ยลงมาก่อนเลยดีกว่าเนี่ย ลงมาเลยเนี่ย โอเครอดรอด ลงมาเลยข้างบนนั่นน่ะลงมาลงมาสู้กันดีๆแบบลูกผู้ชายอ่ะ โอ๊ย แบบว่าลูกผู้ชายอ่ะแบบลูกผู้ชาย ฟันไปดิ โอ๊ย เดี๋ยวหายไปเอ้ย โอ้ แรงมากมันแรงมากไปเก็บเลือดก่อนครับ มันตามมาเร็วมากด้วย ตัวมันใหญ่มาก เราวิ่งทีเดียวเท่ากับมันโดด เราก้าวยาว3ก้าวเท่ากับมันก้าวสั้นก้าวเดียวเฮ้ยโอ้โหไม่ไหว มันเก่งกันมากพวกนี้ แป๊บ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยังไงเลือดเลือด ฟันก่อนทีนึงเออ เอ้ยมันหนีไปฮิวอะไรวะ โอเคหนีไปฮิวกันก่อนขอฮิวด้วย โอเคเลย โอเคเลยเอานี่ก่อนเลยดีกว่าน่ารำคาญเนี่ย เออ เออ เออเออเออ น่ารำคาญโอ๊ยน่ารำคาญแท้น่ารำคาญโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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 พอแล้วพอแล้วเจ็บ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 จริงเจ็บจริง เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย เออแกว่งไป อยู่หลบไปก่อนนะหลบไปก่อนนะ เลือดอยู่ไหนเลือดอยู่ไหนเอานี่ก่อนเลยตาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออเฮ้ยมันหนีไปฮิวอีกแล้ว โอ้ ไม่ไหวเว้ย น่ารำคาญเหลือเกิน เราหนีไปทางนี้ดีกว่า โอเค หลายตัวปะล่ะหลายตัวทีละตัวปะล่ะ โอ้โหไม่ไหวว่ะเออเออเออ เออเออเออ ยิงตัวหลังยิงตัวหลังรอตัวหน้าเข้ายิงสักตัวครับ แล้วก็รอมันเข้ามาตัวหนึ่งโอเคถ้ามันไม่เข้ามาก็ไปเก็บเลือดนี่คือแผน นี่คือ strategy โอเค เออ เออเออเออน็อกไปดิตัวหนึ่งโมโหแล้วนะโมโหโอเคพักก่อนพักก่อน แม่บอกให้เธอ เฮ้ยเอาเดี๋ยวอะไรวะ เลือดมันมาอีกแล้วก็มาเดี๋ยวก็เวลคัมผมก็มียุทธวิธีแบบใหม่ในการต่อสู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มาเลย นี่ไง ปลาปลาปลาเออปลาปลา นี่นี่นี่ไง เรียบร้อย ตายคู่ โอเค สวยครับ หอบแทบขึ้นน่ะ เฮ้ยฉันมาจัดการได้2ใน 1นะ เออแต่3คนไม่ไหวมั้งนี่มันตัวอะไรครับเนี่ย อ้าว เดี๋ยว งานเข้า อะไรครับเนี่ย หรือว่าแจ๊สจะโดนเล่นงานแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้แจ๊สบอกว่าเพิ่งจัดการ2ใน1นะแต่ว่า3ไม่น่าไหวสงสัยแจ๊สน่าจะโดนครับ หรือเปล่าวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ถอยไปเลยเรามาดูกันดีกว่าเมื่อกี้เล่นไปนานมากทุกคนเกมเนี้ยมันเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มี last checkpoint คือเมื่อกี้ผม fail ไป3รอบอะแล้วต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกอะโคตรยาก แจ๊ส เฮ้ย เอ้า what
Your death will be slow.
อะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าบรอล แจ๊สสลบไปแล้วครับบรอลคือตัวอะไรวะ ตัวที่มันอาวุธครบมือปะเนี่ย ใช่เปล่าวะ เออพยายามจะดูอยู่พยายามจะดู นายคงไม่จัดการง่ายขนาดนั้นหรอกผมยกโอ้โหขอพูดเลยว่ายกให้ quest เมื่อกี้เป็น quest ที่ยากที่สุดเลยอะ บอสเกิดใหม่3รอบทุกคน โอ๊ย ทำไมฮะทำไมมีปัญหาอะไร มันคืออ๋อมันคือโอ้ยมันคือรถถังเหรอ เฮ้ย มันแน่นจัด มันพิโลจัด มาเดี๋ยวลูกกระจอกโอ้โหพวกเนี้ย ทำไมไม่ให้แจ๊สสู้กับพวกนี้วะ มีอีกตัวมีอีกตัว มา เอาบอสมาด้วยเลยก็ได้เนี่ยเล่นไอรอนไฮอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนครับ อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะอ๋อนี่เหรอ นี่ไงหมดแล้วโอ๊ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ไปให้ถึงในเวลาที่กำหนดหรือเปล่าหรืออะไร เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้รถถังโหแหลกเลยแหลกเลย เขาให้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมไม่เก็ต แป๊บนึงนะแหลกแหลกแหลก อ๋อให้มาหาใช่ไหม เฮ้ยมาดิมึงอ่ะ อ่อนกว่าลูกน้องมึงอีกนะรู้ไหม มันแหลกจังวะ เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงสงสัยมันที่ทำลายล้างสูง นี่ไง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  ไอ้พวกตำรวจนี่มัน น่ารำคาญจังวะ เข้ามา ตายปะเนี่ย โอเคมาเลยเนี่ยพวกลูกกระจอก จะมาถืออะไรแถวนี้เลอะเทอะ เลอะเทอะ นะเราอ่ะเลอะเทอะนะเราอ่ะ เดี๋ยว ไอ้พวกนี้มันเข้าไปได้ไงวะเนี่ย ยิงไปเลย destruction ไม่สนใจนะครับพังๆไปเลยเมืองอะ น่ารำคาญโอ้โหแหลกแหลกแหลกแป๊บนึงแหลก เออ เออเออ เออเออ เออเรียบร้อยโอ๊ย เจ็บเจ็บ นี่นี่นี่ไง นี่ไงเตะเตะเสียงน่ารำคาญที่น่ารำคาญมีอยู่คันเดียวอะรถตำรวจอะ จะไปไกลๆดิ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมันยิงรถมาหามันยิงกระสุนมาหาเราครับ ต้องหลบเอ้ยโดดโดดเป็นไงโหเท่ป่ะเท่ป่ะ ยิงยิง ยิงเลยยิงเลย โอ๊ะ มาไอ้กระจอกเฮ้ยนี่ไงนี่ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีก ไหมมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีก what the fuck มีอะไรเพิ่มเติมโอ้กันเก่งเหลือเกินน่าเบื่อว่ะอ่อนก็อ่อน สู้ก็ไม่สู้ได้แต่กันโอ้ นี่ไง ตายตายตายไปสักทีเฮ้ยเดี๋ยวมันส่งมาคันเดียวเหรอเฮ้ยคันนี้คืออะไรอะ Charger เหรอ คืออะไรครับเนี่ยมันคือ Charger ใช่ไหม มันชนแบบชนยับ เอามาดีดิน่ารำคาญว่ะต้องรอมันหลุดใช่ไหม รอมันหยุดแล้วก็ปาใส่มันอย่างนี้ครับ เอ้ยโอ้โหโอ้โห แม่ แหมเอ้ยเอานี่ Charger อยู่เหรอไอเราลืมสังเกต เดี๋ยวเราต้องไอพวกนี้น่ารำคาญมาก เอาอันนั้นก่อนเฮ้ยอะไรวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอเวลานอกขอเวลานอก ขอเวลานอกก่อนโอเค เอาไปเนี่ย อะไรวะผมเกลียดตัวนี้มากเลย เอา เสาไป what ปาเสาไม่ได้ใช่ปะ มันดูเหมือนมันแคบไง แล้วแบบเฮ้ยอย่าพึ่ง ตกใจหมด ถ้าในเมื่อปาเสาไม่ได้ก็เอาของใหญ่ไปแล้วก็ ตายไปเลยนี่รำคาญ มันอีกตัวนึงอยู่ไหนครับ โอเคเฮ้ยเฮ้ยแหมวิ่งสู้ฟัดจริงๆว่ะคนเรา มานี่ดิ ไปไหนเฮ้ยแถวนั้นเสียงมันดัง <laughs> เฮ้ยแถวนั้นเสียงมันดัง มานี่ วิ่งมาถูกแล้วปาใส่ไม่ได้ด้วย ต้องรอมันหยุดวิ่ง โอเคต้องรอมันหยุด รอมันไม่ทันแล้ว โอ้ คือมันปาของที่มันต้องใช้หมดแล้วอ่ะ เหลือแต่อันนี้แล้วครับ ได้อยู่ นี่ไง นี่ไงเรียบร้อย อยู่ไหนบอส โห quest นี้นานมาก part นี้น่าจะนานด้วยเช่นกันครับ มาแล้ว มันอ่อนมากไอตัวเนี้ยมันอ่อนกว่าไอสองตัวเมื่อกี้รวมกันอีก ไอเมื่อกี้ตัวเดียวก็โหดกว่าตัวนี้แล้วอะเอาตรงๆเป็นหนึ่งรถถังแท้ๆ ไร้ประโยชน์จริงๆนี่ไง โอ้ยถ้าจะกันขนาดเนี้ยนะ ไม่เล่นกับมึงละ ไม่ได้มีความเก่งอะไรเลย กำจัดตำรวจออกไปก่อนเรียบร้อยตายไป น่ารำคาญเหลือเกิน Chapter complete ครับผม เพลงที่ใส่นี่เป็นเพลงที่ผมใส่เองนะครับไม่ใช่เพลงในเกมแต่อย่างใดอย่าเข้าใจผิดนะ ล่วง สวยบับเบิ้ลบี ไปต่อเลยพี่น้อง เฮ้ย เราเล่นเป็นบับเบิ้ลบีว่ะ โคตรเท่ แต่อย่างนั้นก็อย่าช้าอยู่ใยครับไปทำ quest ต่อไปกัน quest อะไรครับเนี่ย เฮ้ยยังไม่ตายเหรอไอเนี่ย มาก็มาดิ Keep the Allspark away from อ๋อไอ้นี่ชื่อ Barricade ใช่ไหม มาเลยไอเนี่ย ไม่มีอะไรเลยง่ายสุดแล้วมั้งเนี่ย ใน Decepticon ไม่ดิมีอีกอันนึงง่ายกว่าก็คือไอที่เราสู้เมื่อกี้ ที่ได้แต่กันน่ะโทษครับขับรถไปเลย แล้วก็ยิบแป๊บนึงครับยิบแป๊บนึงครับ โอ้ยอ้าวเฮ้ย มันไม่สะทกสะท้านเลยว่ะ เอาดิไป อ้าว อะไรวะเนี่ย อ้าวควางผิดทางอีกตำรวจ มานี่ก่อนโอเค ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย ตาย ควางไปไกลไกลเลย โอ้ยโอ้โห โทษรถบัส อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห Barricade มึงนี่มันขี้โกงจริงเฮ้ยอย่าบอกนะว่าต้องขับตามอีกแล้วอะ จริงจังปะเนี่ย ไปไหนกะ ไม่ไง get into the quest นี่มันคุ้นๆนะ <laughs> ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ สวยครับ โอเค มาแล้ว Barricade เจอกัน มา อยู่ไหนวะ Barricade แล้วไปทำอะไรข้างหลังวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สีฟ้านั่นอะไรอ่ะ มันคือใครครับ Sam เหรอ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิแหม นี่ไง สีฟ้าน่าจะ Sam จริงด้วยครับทุกคน อุ๊ย เอ๊ตำรวจเนี่ยนะน่ารำคาญจัง นี่ไงขอสวบลูกผู้ชายก็ไม่ ได้หรือไม่ได้เนาะ รถตำรวจอยู่ไหนวะ คว้างใส่มันซะเลย นี่ น่ารำคาญ ฮึบ มา นี่ไง โอเคครับ โอเคแวะเก็บเลือดแป๊บนึงนะ barricade โอ้ย ตำรวจ นี่ไง โอ้ยโหอย่างโหด Bumblebee ปัง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเทพยุทโธปกรณ์ เฮ้ย เตรียมขับหนีอีกแล้วไปตามไปบี ไปไหนแล้ววะ ตามไปตามไป เค เฮ้ยอะไรวะติดอะไรวะเนี่ย ตายสวย หลบไปครับเกะกะ อีกไกลเอ้ยไม่ไกลไม่ไกลแล้วซ้ายแยกหน้านี่ก็ถึงแล้ว ดิฟให้อ้าว นี่ สวยครับ ว้าว มาเลย barricade เรากังฟู เฮ้ย โอ้โห ก็เหมือนเดิมปะวะแค่เปลี่ยนสถานที่นายมันก็แค่ อ่อนนะนายอ่อนนะ นี่ไง โยนมาตกทะเลได้เลยปะวะ ลงไป ไม่ยอมลงครับ มา อย่าเอาต้นไม้ไปต้นไม้มันเป็นสิ่งที่นายแพ้ไม่ใช่เหรอ มึงแพ้ต้นไม้ รู้ก็รู้ นี่ไง เฮ้ย โห นี่ไงเป็นไงล่ะ โอเคไม่ชอบตรงนี้ใช่ไหมงั้นไปสู้กันกลางถนนดีๆไปมา ว่าไง นี่ไงไม่มีโอกาสให้เฮ้ยแถวนี้สงบมากไม่มีตำรวจ เจ๋งว่า barricade เราได้สู้กันแบบเงียบๆนะเว้ยเฮ้ย นี่ไงเป็นไงเจ๋งใช่ไหม เอาเสานี่เป็นเอา what the fuck อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เค นี่ไง สนใจลงน้ำปะถ้าไม่ลงก็ไปทางนู้นก็แล้วกัน ตายยังวะเฮ้ยมันตายแล้ว โอ้จอกว่าจอกว่า โคตรง่ายเลย แล้วตายข้างหลังฉากนี่ ดีว่ะ Bonus Content Unlock ครับ ยังไงสิ
You did it, Bumblebee.
ทำแต่ละ Bumblebee เฮ้ย เดี๋ยวเงาอะไรข้างหลัง
My God.
เฮ้ย เมกาทรอน
This is all that stands between me and the
นี่คือความสูงของฉันระหว่าง Autobot กับ Decepticon เอาของมาให้ฉัน เอา AllSpark มา แล้ว Bumblebee ตายเลยครับ <laughs> เอาไอรอนไฮอีกแล้วเหรอ อะไรวะ ทำไมจบไม่มีจบ Bumblebee บ้างวะ เฮ้ย อันนี้เป็น
Run! Don't let him get the
Sam วิ่ง เอามาแล้ว Prime ที่นี่จะจบลงตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว มันตอนสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเนี่ย คือว่าจะหยุด แต่มันหยุดไม่ได้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหยุดให้แล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ The Transformer ใน part นี้เนี่ยขอพักก่อนนะครับ เล่นมานานมากจริงๆ แล้วตอนต่อไปน่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ The Ultimate Doom นะครับผม Optimus Prime เรามาแล้วนะครับ ได้มาสู้กับ Megatron นะฮะตามที่เห็น trailer ไปเมื่อกี้นะครับผม ฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะกดทุกปุ่มเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับ Transformer Autobot ใน part สุดท้ายนะครับ ว่าจะเป็นยังไงดูเดือดมันแค่ไหน เพราะแค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วฮะ สนุกเหลือเกิน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม